ครับก็เราสองคนนะครับเป็นแฟนกันครับ
ดูเรามีชุดคู่ด้วย
ก็คบกัน
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
เชื่อไหม
ยึกยืยดูน่ากินเป็นที่สุดค่ะ เฮ้ยหนอนหล่นหนอนหล่น มือนี้นะคะล้วงสตรอเบอรี่ข้างใน Top Secret ที่ทุกคนจะได้ต้องลิ้มลอง ตักค่ะพอดีคำต่อไปเนี่ยค่ะเราจะใส่สตรอเบอรี่กัน ไม่มีใครรู้ว่าเมนูนี้จะจบลงที่ใคร และนี่นะคะคือหนึ่งในภารกิจที่ผู้เข้าแข่งขันของเราทุกคนจะต้องพบเจอค่ะ
พี่แหละ ผมไม่ต้องถ่ายเลยครับ
อาบพร้อมกันใช่ฉันก็อาบไม่ทันไง
ซื้อหมวกมาด้วย เหมือนกันเลยใช่ป่ะน่ารักปะล่ะ
คนที่ไม่ชอบก็คงจะเป็นเลโก้ครับ
เป็น พ่อน้องเหรอครับที่ต้องคอยสั่งให้น้องทำนู่นทำนี่
ในนี้มีใครเคยดูหนังโป๊เกย์บ้างไหมคะ
ทั้งหมด
บอย สตรอเบอรี่